บ่าวไทโส้สวัสดีครับ แดจังกึมบุกบ้านมี
ต่างคือคือไอ้มหา
ธุระอะไร มีธุระอะไรบุกบ้านเนี่ย
บุกบ้าน
สวัสดีค่ะ
โอ้ดู เอฟ ซี เคยเอาไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
เคยไปสามครั้งแล้ว
ตามแล้ว
แต่ว่ามันไม่เห็นแตกหน่อเหมือนของยายเลย
โอ้ก็คนบุญไม่มีมีบุญเนาะ
มันเกี่ยวบ่พี่มหา
เกี่ยวหมดแหละ
มีแต่เงินไม่มี
มีแต่เงินไม่มีบุญ
อะไร
เออ
ไม่ปลูกผักไม่มีบุญ
วันนี้จะรอดป่ะเนี่ย
ฮะ
วันนี้จะรอดหรือเปล่า
มันต้องรอดแต่ว่ามันไม่แตกเหมือนของคุณยาย
เออเออ
มันติดอยู่แต่ว่ามันไม่ได้
ไม่ดินดินเดดินไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เออ
เขาจะหาดินเก่ามาปลูกบ่
เออไม่ก็ใส่ปุ๋ยเยอะใส่ปุ๋ยเคาะเยอะ
เหรอ
ไปเจาะจะบ้องเต้นนะมองเตี้ยไปเจาะกระบัวห้ามนะ
นี่ นี่สวนนี่
ของยายนะงามมากเลยนะ
เออคนเยอะ
งามดิคนไม่มีเงินอย่างนี้แหละ
โอ้ยคุณยายนะยิ่งเงินมหาศาลเจ้าก็พูดไป
คนไม่มีเงิน คนไม่มีเงินแบบนี้แหละมีแต่ของกิน
<coughs> คนไม่มีเงินปลูกสวยแหละ มีของกิน
นั่นนะยิ่งเงินมหาศาลน่ะเออค่อยจะ
เด้อ
สาธุสมพรปาก
เด้อ
ค่อยจะมายืมคุณยายอยู่ได้เงินหมุนไม่ทันน่ะ
โอ้ย
หมุนไม่ทันนะ
ว้ายออมสินก็ทุบแล้วอะไรก็แล้วมันหมุนไม่ทันมันต้องมายืม
ทองนะล้างมาทำไม
ฮะ
ขายสิ
ทองก็ขายหมดแล้ว
ทอง
ทองเดี๋ยวขอขโมยแหละเดี๋ยวไปบอกนะ เดี๋ยวเด็กก็บุกบ้าน เอฟ ซี บอกว่าเอาเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรวะ
อันนี้เราทิ้งได้นี่
คิงบอก
ก็จะไปปลูกเลย
เออไปไป
เด็กบุกบ้านมาเอาคิงเอฟซี
ถ้าไม่เกิดไม่ต้องมาคุณยายนะ
คุณยายบอกว่าถ้าไม่เกิดถ้าไม่ไม่แตกหนอไม่ต้องมาหาคุณยายแล้ว
เออจริงด้วยแหละ
มันเกิดอยู่แต่มันไม่แตกเหมือนยายเนาะ
มันสวยเนาะ
ดินดินดินใหม่อยู่นั่นน่ะ นี่คือคิงนะครับผม
อันนี้ตะกี้ก็ส้มตำอร่อย
อืม อืมที่ไหนไหนไหน อืม ครับผม
เวลา
โอ้ยพีเอฟซีมันคือที่ว่า เกิดพีเอฟซีไม่มีแล้วมะเขือนะครับผม เพียระบาดเลยนะครับผม นะ ออม
เอาเอาพอว่าเรื่องของคนจากเรื่องของ
เดี๋ยวทำออมเนื้อนะทีนะ นี่ก็เดี๋ยวไป หาเครื่องปรุงเครื่องเทศก่อนนะ เอฟ ซี นะครับผมได้กึมก็บุกบ้าน เอฟ ซี มาเอาคิงปลูกนะครับบอกว่าปลูกหลายครั้งแล้วไม่แตกหน่อไม่ออกรวงออก เป็นก่อเหมือนคุณยายนะครับผม ในเป็นดินใหม่นะ เอฟ ซี นี่ครับปลูก ดินดินเก่านะครับเนาะมันดินของเสปุ๋ยมันก็งามแล้วนะดินมันเก่าแล้วนะครับผม เอฟ ซี โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผม ตกใจหมดเลยกึมบุกบ้านนะ เอฟ ซี นะครับรอครับรอสวัสดีครับ